หนูต้องดูแล้วหนูก็ต้องจินตนาการ
อ่า
เออ
แต่รู้ไหมว่า จะทูลอะไรเบญกายฉลาดนะ
อ่า
ก็จะมีคำว่าจึงให้การ อิงแอบเป็นแยบคาย
แม่หนูว่านะอย่างที่แม่พูดเมื่อกี้เนี่ยเป็นการฉลาดหรือว่าจริง
จริง
ไปจะไปทศกัณฐ์ใช้ พ่อพ่อก็มีโทษอยู่ทศกัณฐ์ใช้ก็กลัวอยู่แล้วแต่ก็ยังกล้าขึ้นมาเฝ้าวิธีการขึ้นมาเฝ้าทำไงแปลงมาใช่ไหมแล้วก็ไปดูนางสีดานางสีดาหน้าตาเป็นไงโอ้นี่คือนางเบญจกายนี่ใช้สมองมากเลย
อืม อ่า
ใช้สมองมันมันเป็นเหมือนกับเป็นนางแบบว่าผู้หญิงที่ฉลาดนะ
เบญกายไม่ใช่ฉลาดคนที่ฉลาดคือทศกัณฐ์ ทำตาลอยไป
สั่งสั่งให้อ่ะ
เออ
ตอนนี้ทำยังไงอ่ะถึงทำยังไงจะให้ว่าเหมือนเหมือนนางสีดามาเธอก็ไปดูว่าเออไปแอบดูนางสีดาใช่ไหมแล้วก็มาให้ทศกัณฐ์ดูทศกัณฐ์ยังงงเลยทศกัณฐ์ตกตะลึง
เออนี่ไง เออ โอ้
ตาลายเลย
อย่างนี้
เมื่อนั้น ทศกัณฐ์ตกตะลึงเอ่ยแล้วจึงว่า
อ๋อแล้วก็มาถึงนี่แหละ
นะในเจเออ
แล้วพอมาถึงพามาเฝ้านี่เลยใช่ไหมแม่
เนี่ยมันจะเห็นลีลาของทศกัณฐ์
เออ
อ่า
เออเออเออทศกัณฐ์อายเพราะไปโลมอะไรโลมหลานหลานก็อัปยศอดสูหมู่นางในก็ไอ้นี่มันไม่เล่นด้วยไง
อ่า ลมหลาน
ครับ
ลืมหลาน
ใช่ไหม
อืม
พอเสร็จแล้วก็ให้มาพอให้มาเสร็จแล้วไปไงอ่ะ บอกหลานนะไปนะแกต้องไปตายแต่คนที่ฉลาดเนี่ย หนุมาน
ครับ
เอ๊ะศพนี้ทำไมมันทวนน้ำขึ้นมา
เพราะน้ำมันไหลลง
เนี่ย เพราะวรรณคดีเรานี่มันสุด
อ๋อ เป็น
สุดสุดจริงๆนะ
หลัก หลัก
นะบทพระราชนิพนธ์นี้ท่านมองดูเอ๊ะอันนี้เป็นหลักอันนี้เอออันนี้ต้องเป็นงี้
หลักเลย เออ
ครับ
เนี่ยหนุมานศพหรือจะทวนน้ำขึ้นมาได้
ต้อง
ปกติมันต้องไปตามกระแสน้ำ
ครับครับ
ลอยตามน้ำ
เออ
ใช่ไหมเออแม้กระทั่งคำอะไรอะคำห้ามอะอะไรนะ
อ่าใช่ครับ
เวลาสนเนี่ยต้องลู่ลมนะ
อืม
ครับ
ไหนมา ก็เนี่ยเวลานั้นเอาเราไม่รู้แต่ทำไมมันทวนน้ำมาแล้วจำเพาะมาติด
เออ
ติดหน้าพระ
ผิด
ติดตรงนี้
ปราง
ผิดปกติ
ผิด
เออผิด
เออเออ
ปกติผิด
ปกติ
ถึงได้อ๋อ
ปกติ
พระรามก็บอกอ้าวนั้นลองไป
ทศกัณฐ์ เออ เออทศกัณฐ์
พิสูจน์กันดู
ครับ
เออมันฉลาด
เออเนี่ยฉลาด
ครับ
พอจับได้ก็ต้องเอามาเฝ้า
ครับ
เฝ้าตอนนี้พิพากษาโทษ
อ๋อ
ฉลาดเพราะอะไรบอกชื่อเลยว่า ตัวเองน่ะเป็นลูกของพี่เพกเพราะตอนนั้นพี่เพกมาอยู่
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
กับใคร
มาอยู่กับพระรามแล้ว
อยู่กับใครอ๋อ
พระรามอาจจะเกรงใจพี่เพกไม่ฆ่าตายก็ได้
อ่ามาฉลาด
เออนี่ไง
อ๋อพิพากษา
ความฉลาดใช่ไหม
จับมามาพิพากษา
เนี่ยเนี่ยคือเอ อเนี่ย เนี่ยมันเป็นอะไรลูกที่แม่บอกว่าแม่อยากได้นำมา
ครับ
นำมาให้เด็กเนี่ยจะได้ไปศึกษาต่อ
ครับ
จะได้ไปอะไรอู้เบญกายนี่เขายังมีชีวิตเยอะแยะนะลูก
ครับครับ
ชีวิตเยอะแยะอีกหน่อย คราวหน้าเนี่ยตอนพบรักเนี่ยเราก็จะไปเอาบทพระราชนิพนธ์
เราจะได้พูดกันแล้ว มาพบรักยังไงแล้วอย่างที่แม่บอกว่าเออ
เอามาอีก เอ อ
ก็
พบรักยังไงแล้วก็บรรยากาศขึ้นหึงนี่มุมไหม
เดี๋ยว
แมงมุมอ่ะมันชักใย ชักใยชักใยจนยุ่งยิ่ง เอ้ยเวลาเขาจะว่ากันเนี่ย
ครับ
เวลามาเจอกับสุวรรณกันยุมาเขาว่าเลยนะ
อืม
ทำเป็นเหมือนอีแมงมุมมาชักใยอยู่
อ๋อ
ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะไม่รู้ลึกซึ้งเลยว่าแมงมุมมันชักใยยังไงก็เนี่ยสุวรรณกันยุมามันชักใยแต่นี่ไง
ครับ อ๋อ
นี่ไงแต่อันนั้นอ่ะมันเป็นอีก ต้องพูดภาษาอังกฤษอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เวอร์ชัน
เอออีกเวอร์ชันหนึ่งเขาจะเล่นเป็นแบบละคร
ครับ
เขาไม่ใช้คำว่าโขน
อ๋อ
คือคือในสิ่งที่เรียกว่าทำไม เราถึงต้องมาทำอันนี้
ครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะจับนางเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่พีมีเฉพาะสวยเต่งเต่งเต่งเชิดเข้าโรงแล้วจบ
ครับ ครับ
อันนั้นเขาเล่นเป็นการแสดงนี้เราก็ต้องรู้เชิงชั้นจับมาแล้วต้องมีโทษเนี่ย
ครับ แม่ต้องขึ้นศาลไหมเนี่ย
คือขึ้นศาลเลยไง
ขึ้นศาลของเอ่อพระพลาของ
โอ้ลูกถูกตีด้วยนะ
เหรอฮะ
ถูกตีเนี่ยถูกโบยเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยประเดี๋ยวประเดี๋ยวหนูหนูจะดูดูเลยว่า เขาเขียนแล้วเขาบรรยายคำร้องไว้ไง
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ
ครับ
ท่านอาจารย์เสรีนะท่านไปหยิบอะไรหลายหลายอย่างมาให้แสดง
ครับ
มาให้นั่นนะทำให้เราเนี่ยไม่ลืม
ครับ ครับ
และอย่างหนึ่งแม่เป็นคนที่ชอบนะ
ครับ
อะไรที่ใหม่ที่แปลก ที่จะทำให้เป็นสื่อของการเรียนรู้
ครับ
กับตัวละครที่มันจะ
ครับ
ไม่ใช่ติดอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ควรจะทำ
ครับ
เนี่ยก็เลยคิดยิ่งทำเนี่ย
ครับ
มันยิ่งแตกนะลูก
ครับ
ก็ถึงได้บอกว่าต่อให้เวอร์ชั่นจะจบยังไง อย่าลืมนะ
ครับ
วงนารียักษ์ศรีเนี่ยยังไม่จบนะ
ครับ
ยังมีอีกกี่คนนะลูก
ครับ
มีนางอะไรอ่ะ พิลากวน
ครับ
พิลากวนเป็นเมียใคร
ครับ
และต้องตกไปในฐานะเป็นสาวรับใช้ตักน้ำของใคร
โอ้นั่นก็ต้องมีบทบาทเหมือนกันนะ
เออสุวรรณกันยุมาเป็นใคร
ครับ
โอ้ยังมีอีกหลายคนลูก
ครับ
ซึ่งแม่ว่าจะพยายามต่อให้หมด
ครับ
ต่อให้จบ
จะให้หมดทั้งเล่มเลย
<laughs> ต่อเฉพาะนางลูก
ก็ทำกันสิ
และนางเป็นบางตัวลูก
เอาเป็นตัวครับ
ที่เราเคยเล่น
ครับครับครับ
ก็ก็อันนี้ลูกก็จะฝากเอาไว้จ้ะ
ครับงั้นก็วันนี้ก็ได้ความรู้อะไรมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับธิดา ท้าวทศคีรีวงศ์นะครับจุดเริ่มต้นแห่งการจับนางนะครับ
ใช่
เดี๋ยวต่อไปปุ๊บเนี่ยพอจับนางแล้วเนี่ยก็คือมาเข้าอ่าพิพากษาแล้วนะพิพากษาแล้วเป็น
ติดกันเลยลูกพิพากษาอ่า
แล้วก็มาพบรักใช่ไหมนะ
พบรัก
นะโอเคครับ
พบรักก็ใครๆก็รู้ละ พบรักก็ตอนนี้
ใช่ไหมพบรักยังไงครับแม่
ก็จะมี โลมสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
เบญกายเขาพบกับหนุมาน
ครับ
ก็จะมีบทเกี้ยวบทอะไรสักนิดหนึ่งตอนนี้กำลังรอหาหนุมานอยู่หนุมานยังจะไม่เจอค่ะ
อ๋อ
คือตอนนี้มันโควิด
ครับผม
เราก็ต้อง อัด พอว่างปั๊บเนี่ย รีบทำ
ครับ
ว่างปั๊บรีบทำ
ครับ
ก็เลยดูว่าเวลาเนี่ยมันจะยืดไปเรื่อยๆแต่เราจะพยายามกระชับที่สุด
ครับ
ถามว่าทำไมแม่ถึงต้องรำเอง
ครับ
เพราะอยากรำลูก
เออ
ตัวเองเนี่ยอยากรำแล้วก็อยากให้นำให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆว่าไม่มีใครแก่เกินไปที่จะเรียนรู้ทางด้านนาฏศิลป์นาฏศิลป์อยู่ที่ใจของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
อยู่ทุกคนไม่มีความอายเราทำได้
ครับ
ทำได้ทุกคนลูกและถือว่าเป็นการบริหารร่างกายด้วย
ครับอันนี้เลยแม่เอ็กซ์ไซส์ก็ออกกำลัง่กายครับ
ใช
เดี๋ยวแม่จะ
เช้าตื่นขึ้นมาทำไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวแม่แม่แม่จะมีสาธิตรำให้ดูใช่ไหมฮะในบทอะไรครับแม่ในบทอะไรอ่ะ
จ้าจะมีสาธิตรำให้ดูในบทของเบญกายลูก
อ๋อเป็นตอนตอนไหนตอนตอนพิพากษาหรือว่า
เอ่อทั้ง ปกตินะคะ นางเบญกายนะคะจะนั่งกับพื้นนะคะ ไม่ได้นั่งกับเตียงแบบนี้แต่สมมุติว่าแม่เนี่ยคือนั่งกับพื้นไม่ได้ก็ขอว่าให้ลูกรู้ว่าแม่นั่งพับเพียบแล้วก็ทูลนะคะและเวลารำหนูจะเห็นเลยว่า แม่ไม่ได้หมายถึงว่าจะทูลอย่างเดียวแม่ต้องพึ่งคนดูว่าจะได้บอกว่าเราเป็นยังไงสีหน้าท่าทางว่าเราเป็นไงเห็นไหมความฉลาดของเบญกาย ว่าไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดเห็นไหมคะถึงได้บอกว่าเป็นแยบยลอะไรเงี้ยประเดี๋ยวจะต่ออีกบทหนึ่งนะลูกนะ
เพลงแขกลพบุรี เมื่อ เอ่ย เมื่อนั้น เบญกายอกสั่น ขวัญหายจึงให้อาการยิ่งแอบ เป็นเย็บคายข้าชื่อว่า เบญกาย นารีเป็นบุตรี พิเภกอสุรา แม่ชื่อตรีชดา ยักษ์สี อยู่ ยัง ลงกา ธานีอุตส่าห์มาทางนี้ เพราะเดือดร้อนได้ยินข่าวเล่าว่า บิดาตายด้วยอาญาพระนารายณ์ ทรงสอน ครั้นจะเป็นยักษ์มา หา บิดรก็ กลัวว่า ว่านอน จะฆ่า ตี ข้าจึงแสงแปลงเป็น นางชองตรู หวังมิให้ใครรู้ ว่ายักษ์สี พอได้ ข่าว ราวเรื่อง ร้ายดีจะกลับไป บุรี เพลงถอยหลังเข้าคลอง เมื่อ เอ่ยเมื่อนั้นเป็นยากายเจ็บปวด ยวดยิ่งเอ่ยทั้งถูกตี ฝีมือ ตำรวจลิงจึงแจ้งความตามจริง ทุกสิ่งไป เอ่ยทศกัณฐ์ นั้นแกล้ ง เอ่ยให้แปลงกายมาลวงองค์ นารายณ์ให้หลงไหล เอ่ยหวังจะให้ เลิกทัพเอ่ยกลับไป มิ่งให้ รณรงค์ ใน ลงกา ย
เออพอเสร็จจากบทนี้นะคะ บทนี้แล้วเนี่ย ตัดสินอะไรเสร็จแล้วเนี่ยพระรามท่านคงสงสารเบญกายอ่ะ ก็เลยจะส่งคืนกรุงลงกาการส่งคืนกรุงลงกาครั้งนี้ ทำให้เบญกาย ต้องมีสามีเป็น หนุมาน คาดว่าจะต้องทำกันตอนนี้จะจะต้องมาเป็นสามีภรรยาตอนนี้เพราะใช้เวลาไงจริงๆจะจับปั๊บจะเดินเกี้ยวละพิพากษาโทษเสร็จแล้วจะพาส่งกรุงลงกาแล้วตอนนี้จะฝากรักกันแล้วล่ะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะดูวิธีเดินเขี้ยวนะคะแต่วันนี้ขอร้องให้ครูแหววมาเพราะว่าเคยถ่ายทอดเขาแต่ยังอยู่ด้วยนะคะขอขอดนตรีค่ะ เต้ขอบคุณลูกอ่ะ หนูแยกแยกเองนะอ่ะ
เอ
ช้าๆนะแหวว
สุดเอยสุดสว
ช้
ย
าท
า
สุดเอยเอ
แหววต้องเฉียงตัวหน่อยลูก
สุดสวาท
สุดสวัสดเข้าลูก
พูดสวา
เฉลียวฉลาดแหลมหลักหนัก
นะอาย
เฉลียว
หนา
เออ
ฉลาด
เอออาย
แหลมหลัก
หมุนตัวไว้
หนักหนา
แหลมหลักเอ
หมุนตัวมาลูกเออจะได้หลบได้เดี๋ยวเขาเข้าช่างเขาเออหลบไปนั่นละเออเดินหนีหน่อย
เอ ย
หนักหนา
หนัก
เออพัก
พี่อุตส่าห์มาส่งถึงลงกา
หนา ที
เดินลูกอย่าไปยืนให้ท่าเขา
่ อุตส่า
ช้าช้าเออช้า
ห์ มาส่ง
เออเอย
เออ
ถึงลงกา
ถึงลงก
ผลักไปเอ
เสียน้ำใจ
อ
า
พี่ยาเสียน้ำใจพี่ย
เสีย
เสียน้ำใจ
า
น้ำใจ
พี่ยาเหลือประมาณ
พี่ยา
หลบเขาเดี๋ยวคอยดูเขาเข้านะแหววหลบมาเออ
เอ
หลบมาช้า
เหลือประมาณ
เอาละเออ
เมื่อสุดเนื้อแส
อืมเดิน อีกนิดนึงอ่ะ
น เสน่หา
เขารักแหววหลบหน่อยเขารัก
เออ
เออ อ่าเข้ามางี้เราม้วนกลับสิลูก
ย ไม่ว่าเล่น
เออ เออ ช้า
หวัง จะเป็น คู่รัก
พลัก จบกันดีนะลูก
เอ่ย
เข้าอีกข้างหนึ่ง
สมัครสมาน
สมัคร อ่า เอาละเอาละปกติเนี่ยลูกระวังนี้หน่อย
ครับ
ปกติเนี่ย แหววต้องระวังค่ะพอเวลาเราอายปั๊บเนี่ยลูกอายปั๊บได้แหววช้าเพื่อจะทอดหมุนมาหมุนมานี่ปั๊บ หลบ หลบปั๊บพอลิงเข้ามานี่ปั๊บหนูจะได้เข้านี้ได้เลยไง
อ่า
เออหนูจะได้อย่างนี้ก็ได้ แต่จะทำท่าหน่อย เต้ ช่วยฉุดยุดสบายอ่ะสมมุติเขาจะหนีอ่ะจะหนีสมมติแม่จะหนีนะเอาฉวยก่อนฉวยฉวยไปวิ่งวิ่งมานี่ฉุดนี่เขาจะฉุดเนี่ยยุบสบายเออเอาไป
อืมครับ
อันนี้พิเศษหน่อยนะลูกเอาตรงตรงกลางหน่อย อ่ะ ฉวยฉุดไป ยุดสบายจับสบายเออแหววนั่นเอาไว้เวลาคลึงอย่าคลึงแรงเออมันจะได้มีจริตอ่ะ ไป เข้ามา เฝ้าหยอก หยอกไปเย้า เย้า เออ นางผลัก นางผลักไปนางผลักใส อ่าแล้วก็หลบมา เพราะมันเป็นมือขวาเห็นไหมหลบมาเราก็จะอายตรงนั้นพอดี
หรือวัน
เออนั่นแหละ จำไว้นะลูกนะ ลิงเนี่ยเขาจะพยายามอยู่ตรงนี้เราแต่เราไม่นั่นถ้าเขาจะแตะอย่างนี้เราเนี่ยเรารีบเลย ถ้าเขานี่ไงนี่ไงเราต้องรีบเลยจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขามันเชยต่ำเนี่ยเรารีบเลยนะลูกนะถ้าคางเนี่ยเราจะรู้ระดับ เห็นไหมเราจะรู้เห็นไหมจะไปถ้าเขาเราทางเขาไม่ไหวก็นี่ไง เห็นไหมเนี่ยมันมันจะมีจังหวะอยู่โอ้ขอบคุณมากลูก เนี่ยคือจะฝากเอาไว้นะลูกนะว่าเกี้ยว สบายกว่าเดิน เดินเนี่ยบางทีใจเราไม่รู้ก็ฝากไว้นิดหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากลูก
ครับ